สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Boss What the Fuck นะครับ วันนี้ก็ไปอยู่กันใน part ที่ 5 ของเกม Subnautica Below Zero นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ มาเจอถ้ำ รูปร่างคล้ายๆกับ part ที่แล้วที่เราอยู่กันเลยนะครับ แล้วผมก็ได้ทำ วาง beacon ไว้ตรงนี้นะครับเพื่อจะได้ mark จุดไว้ว่าเฮ้ยปากถ้ำมันอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้เนี่ยตรงนี้มันมีถ้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงไปดูนะครับว่าข้างในมันมีอะไรนะ เราจะลงไปพร้อมกันได้แหละเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีความคล้ายๆกับถ้ำที่เราไปเมื่อวานเลยไว้ทุกคน
Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
เนี่ยมีเหลืองเหลือเอ้ย อุ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย โอ้ ลาวาเหรอ โอ้ย โอ้โห ลาวาครับ โอ้ย อยู่ใกล้ๆไม่ดีแน่นอนเลยอย่างงี้ แม่พุ่งพรวดขึ้นมาเชียว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรครับ สแกนได้ไหมเนี่ย สแกนไม่ได้นะ เอาชิบหายแล้วแป๊บนึงนะ ผมลืม 40 ออกซิเจนแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปซื้อก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวลงมาใหม่ <laughs> แล้วผมจะบอกว่าผมปลดล็อกไอ้2อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย นั่นก็คือไอ้ laser cutter นะครับ หรือมันเหมือนปืนเลเซอร์นั่นแหละ เอาไว้ตัดของแน่เลยนะ แล้วก็ ในส่วนของปืนอันเนี้ย ปืน แรงถีบแรงดันอะไรเงี้ย ปืนแรงดันอะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ มันเป็น cannon นะ ผมก็ไม่แน่ใจ มันเป็นปืนใหญ่อะไรสักอย่าง นะครับผม เอาไว้ผลักหรือดึง object เหรอ รู้สึกว่าอันนี้นะครับไม่ยากนะ แต่อันนี้เนี่ยมันปัญหาใหญ่เลย เพราะว่า มันใช้ เพชรนะครับ2อัน แล้วก็ใช้ Sulfur ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปหาไอ้2สิ่งนี้นะเพื่อมา craft เลเซอร์นะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยผมขอดำน้ำดู ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าผมรู้สึกสงสัยนะ เราจะใช้ความเร็วนะในการ
Oxygen efficiency decreased.
ค้นหา ของที่อาจจะหลงเหลืออยู่ อย่างเช่น อ้าว อันนี้คือเลเซอร์นี่หว่า ไม่เอาเรามีแล้วครับ ตรงนี้มี ต้นไม้ออกซิเจนอยู่ครับ ไม้น้ำ ถือว่าโอเค เดี๋ยวเราสำรวจแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มีไม้น้ำก็ ถือว่าแจ่มนะ ตรงนี้น่าจะเป็นทางขึ้น เจอแล้วทางขึ้นอีกทางหนึ่ง มันทะลุกันไปหมดเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ทางนี้ดูเหมือนจะเป็นทางขึ้นทางใหญ่นะ เดี๋ยวลองขึ้นไปด้านบนก่อน มันมาทะลุตรงไหนวะเนี่ย <laughs> มันมีถ้ำใต้น้ำเยอะมากครับเกมนี้ อุ้ย มาโผล่ตรงเพนกวินน้อยน่ารัก เดี๋ยวลงไปอีกรอบหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวเราจะไป หา Sulfur กับ เพชรกันนะครับเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้เป็นผลึกปกติใช่ไหม ไปลงไปสักรอบแล้วกันนะครับ อันนี้จะลงไปลึกๆหน่อยแล้วกันนะ ดูซิว่าข้างล่างจะมีอะไรบ่ ยังเป็นผลึกเหมือนเดิมนะ ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรให้เราสามารถรู้แล้วก็เก็บได้เลยนะครับที่นี่ งั้นผมว่าเราออกจากตรงนี้ดีกว่าครับทุกคน แค่ขึ้นมาเหนือน้ำแล้วครับ ทีนี้เนี่ยผมจะต้องไปหาซัลเฟอร์กับเพชรเพื่อมาสร้างไอ laser cutter เนี่ยครับ ก่อนที่เราจะไปหาไอสองอย่างนั้นเนี่ยผมขอแวะไป craft อันนี้ก่อนเลยกัน ไอปืน แรงดันเนี่ยอันนี้เพราะว่าเรามีของครบทุกอย่างนะ น่าจะ craft ไม่ยากเนี่ยไป มัน craft ได้แล้วก็ craft เลยแล้วกัน ฟึบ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  เดี๋ยวลองใช้ดูครับว่ามันใช้งานอย่างไงครับผม เฮ้ย มันใช้ยังไงเนี่ย อ๋อ มันดึงอย่างนี้เหรอ อ๋อ มันทำให้เราจับอะไรได้ง่ายขึ้นเนาะ โอเค ปล่อยเพนกวินเข้าไปแล้วกัน อย่างเช่น ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่อย่างนี้จับได้บ่ อึ๊บ อ้าว ทำไมปลาตัวนั้นมันจับไม่ได้อะ เดี๋ยวดูสิ ขอจับอีกสักรอบแล้วกัน สึกข้องใจ ดูดมันเข้ามา อ๋อ มันดันไปนู่นเลยเหรอ อ๋อ มันถีบไปนู่นเลยเนี่ยครับ <laughs> ถีบไปสักไกลแต่ว่าพลังงานมันใช้เยอะมากเลยเนี่ย เดี๋ยวดูลองจับปลาพวกนี้ดิ อ๋อ ถ้ากด ดึงไว้แล้วคลิกซ้ายเนี่ยมันจะเป็นการเก็บใช่ไหม ถ้าคลิกขวาซ้ำเนี่ยมันจะเป็นการถีบไปนู่นเลย เดี๋ยวเราลองจับตัวใหญ่ดูซิว่ามันจับได้เปล่า อึ๊บ อ๋อตัวใหญ่มันเก็บไม่ได้ มันก็ต้องถีบไปนู่นเลย <laughs> โอ้โห ดันไปสักไกลเลยนะ มันก็เป็นอุปกรณ์แบบ ช่วยในการเก็บ ของได้ดีเหมือนกัน แล้วก็บางทีก็เอาไว้ป้องกันตัวได้เหมือนกันนะเนี่ย โอเค แต่ดูเหมือนว่าเราคงจะไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บไว้บ้านก่อนเนี่ย <laughs> มันเปลืองสล็อตเปล่าๆ รู้สึกว่าสล็อตนี่มันเหลือน้อยมากๆเลยนะครับตอนนี้ มันขยับขยายสล็อตได้บ่ น่าจะได้แหละ แต่ว่าอาจจะต้อง craft ใหม่อะไรหรือเปล่าเนี่ย craft อะไร ได้บ้างวะเนี่ย craft อาหารก่อนละกันเนี่ย เดี๋ยวเราจะออกไปเก็บซัลเฟอร์กับเพชรนะครับ ไป กินก่อนละกันนะครับ แล้วก็กินน้ำอัดให้เต็มสูบไปเลยลูกเพ่ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่ไปด้วยครับ แบตเตอรี่นะครับ อ้าวแบตเตอรี่หมดนะครับ แบตเตอรี่ครับใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวจะเอาแบตเตอรี่ติดไปก้อนหนึ่งนะครับมันใช้ ribbon plant นี่ก็ copper oak นะครับ copper แป๊บหนึ่งนะ copper เรามีเยอะใช่ไหมเรามี1อันใช่ไหมมันใช้กี่อัน ใช้1อันนะครับแล้วก็ ribbon plant ribbon plant นี่หาไม่ยากนะครับแถวแถวบ้านเรามีเยอะ มันอยู่ตรงไหนวะไอ้ต้นไม้ที่มันอยู่ในถ้ำเล็กๆแป๊บนึงนะตอนคืนนี่ผมหาไม่ค่อยเจอด้วยสิ เจอแล้วโอ้ my god เจอแล้วสักที โอเค เก็บมาเลยเฮ้ยเก็บไปด้วยฟรึบ จับมา เดี๋ยวไปทำน้ำกินนะครับโอเคน่าจะได้แบตเตอรี่เพิ่มอีกสักหนึ่งก้อนนะครับเอาเป็นสำรองไปเพราะว่า เดี๋ยววันนี้ผมต้องลงดำน้ำลงไปลึกพอสมควรนะเพื่อที่จะไปหา Sulfur กับเพชรนะครับเพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างลึกนะครับครับ ฟืบหนึ่งอัน เรียบร้อย ทีนี้ ของที่เราไม่น่าจะได้ใช้สักเท่าไหร่เราก็จะเก็บไว้ที่นี่ก่อนเนี่ย ส่วนทองเนี่ยโกเนี่ยโอ้โห จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหของมันเยอะมากเลยถ้ามันขยับขยาย storage เพิ่มขึ้นได้อีกเนี่ยมันก็คงจะดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะรอตอนเช้าแล้วกันเพราะตอนนี้มันยังมืดอยู่นะครับเพราะว่าตอนคืนนี้แม่ง มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะยิ่งเราต้องดำลงไปลึกด้วยนะครับเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงไฟฉายตอนนี้เหลือ 24% นะครับเดี๋ยวผมจะปิดไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปใช้แถวๆนู้นนะ งั้นผมก็สร้างไอ้ waterproof locker ไว้ข้างนอกบ้านสักอันดีกว่านะ แล้วก็ใช้เป็นเก็บพวกแร่พวกอะไรอย่างนี้มันก็น่าจะช่วยแบบ เพิ่มสล็อตไว้แต่ทีนี้มันจะอยู่นอกบ้านเราก็ไม่เป็นไรหรอกให้มันลอยอยู่อย่างนี้ก็ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะ เอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเอาไว้ข้างๆกันนี่แหละ ปึ๊บโอเค ให้มันอยู่ตรงนี้แหละนะครับแล้วเราก็จะเก็บพวก ของพวกนี้ไว้ที่เราจะไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับอ่ะ ประมาณนี้ก็เยี่ยมแล้วนะครับเดี๋ยวเรากินข้าวปรื๊บเข้าไป ขึ้นไปหายใจสักฟอด เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ ผมว่าผมอาจจะหลงทิศนะครับทุกคน <laughs> เฮ้ยผมว่าฝั่งนู้นว่ะนะครับ <laughs> หรือฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้หรือว่ามันมีทั้งสองฝั่งเนี่ยเดี๋ยวลองไปฝั่งนู้นก่อน ไอ้ฝั่งที่มันมี brute shark อ่ะมันน่าจะเป็นฝั่งนู้นมากกว่าปะ น่าจะเป็นฝั่งนู้นแหละเนี่ย <laughs> อาจจะจำผิดนะ ขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเอ่ยฟลืด อุ้ยตรงนี้น้ำตื้นเหรอเนี่ยอ๋อไอ้ดอกอันนี้มันโอ้โหมันยาวเหลือเกินนะเนี่ย ตกใจหมดเลย ผมว่าน่าจะเป็นแถวๆนี้แหละ พื้นที่ที่มันแบบ ที่มันลึกๆหน่อยนะครับ ทะเลลึกๆนี่ไงตรงนี้มี brute shark จริงๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไอ้นี่ก่อนเนี่ยมันจะมีอยู่แถวๆ airdrop อีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเปิด airdrop อีกอันหนึ่งก่อนนะ มันมี airdrop อีกอันหนึ่ง เขาบอกว่ามันอยู่ใกล้ๆ airdrop 160 นะครับเนี่ย ไปครับเดี๋ยวเราจะลงไปตรงนั้นกันนะครับ โอเค ทีนี้แหละ เราจะต้องดำดิ่งสู่ห้วงลึกนะครับเราใช้ไอ้นี่เลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็วนะครับ
Passing 100 meters.
โอ้ไม่เคยลงมาลึกขนาดนี้เลยนะ
Oxygen efficiency decreased.
ไม่เคยลงมาลึกขนาดนี้เลยนะเฮ้ยตรงนี้มีต้นไม้ออกซิเจนด้วยถือว่าแจ่มนะ ดูซิว่าอันนี้มันคืออะไรครับอันนี้มันเป็นคอร์สไม่มีอะไรนะครับ ก็มีต้นไม้ออกซิเจนเยอะนะตรงนี้โอเคเลยถือว่าน่าจะช่วยเราได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่แถวนี้มีอะไรน่าเก็บมั่งเอ้ย อุ้ยตกใจหมดเลยนี่อะไรเนี่ย ใช่ปะอ้าวนี่ไง Sulfur โอ เคเก็บมาได้1อันแล้วนะครับเยี่ยมยอดนี่อะไรเนี่ย Table Coral เนี่ยครับ มันเอาไปทำอะไรได้อะ โอ้ใต้น้ำมันมีแบบอะไรให้เรา เยอะมากเลยเฮ้ยรู้สึกว่าใต้น้ำจะมีไอ้ไม้น้ำที่ให้ออกซิเจนเยอะพอสมควรนะ ฟืดก่อนเลยแล้วกัน ฟืดอันนี้อีก1อันแล้วกันเนี่ย <laughs> ฟืด ฟืดเฮ้ยตรงนี้มีร่องรอยอารยธรรมเดี๋ยวสแกนเทคโนโลยีก่อนเลย ได้ 8/50 แล้วเฮ้ยตรงนี้มีทางลงนะ
Passing 200 meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
โอ้ ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะอะไรอะ เฮ้ย อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นควอต อันนี้ล่ะ
Lead.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนเราว่ายไปว่ายมาเราจะมาเจอไอ้นี่พอดีเลยครับ ใช่ไหมไอ้เทคโนโลยีที่เขาบอกเฮ้ยแป๊บนึง
30 seconds.
เดี๋ยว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  ขอขึ้นจากน้ำแป๊บเดียวโอ้ย10 วิ 10 วิ ทันบอ ทันบอ
Oxygen.
ทันบอ ทันบอ ไอ้ 4 3 2เอ้ยนิดเดียว โอ้ยโอ้ เกือบตายอีกแล้วกู เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวเราลงไปอีกรอบแล้วกันนะ เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ไว้ที่มือเลยแล้วกันนะครับรู้สึกว่ามันต้องใช้นะอ่ะ ไอ้ถุงลมชูชีพเนี่ย ไอ้นี่ครับเราได้ Sulfur มาแล้วนะ เราเหลือแต่แค่เพชรนะครับแต่เมื่อกี้ผมไปเจอซากอารยธรรมของเอเลี่ยนด้วยนะครับ เนี่ย มันอยู่ในบล็อกของเราด้วยนะครับที่เขาส่ง Data มาให้เรานะอันไหนเอ่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ปะวะหรืออันนี้ที่มันจะมีรูปด้วยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไง อันนี้เลยนะครับอันนี้เลยเมื่อกี้เราเจออันนี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะลงไปอีกรอบครับอย่างรวดเร็ว ทีนี้เนี่ยผมจะจำได้หรือเปล่ามันอยู่ตรงไหนครับ น่าจะจำได้นะ ฟืดฟืด เจอแล้วครับ โอเคเราสแกนเลย ฟืบ แล้วเราได้อะไรจากมันบ้างวะเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ได้ <laughs> นึกว่าจะมีอะไรพิเศษนะครับ เฮ้ย เราเจออีกอันแล้วเนี่ย คืออันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร นี่คือโกใช่ไหมอ๋อ โกเราไม่เอา เรามีเยอะแล้ว เฮ้ย รู้สึกว่าข้างล่างนี้จะมีซากอารยธรรมของเอเลี่ยนเยอะมากเลยนะ เป็นซากเทคโนโลยีนะที่เราสามารถมาสแกนได้นะ เดี๋ยวผมขอซื้อก่อน เดี๋ยวผมจะต้องลงไปลึกกว่านี้ครับทุกคน ผมขอซื้อให้เต็มที่ก่อน ไปครับ ดำสู่ห้วงลึก ห้วงลึก
Oxygen efficiency greatly decreased.
ข้างล่างน่าจะ มีพวก diamond นะ อันนี้ใช่บ่อ อันนี้ magnetite ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้ อันนี้หรือเปล่า เจอ diamond แล้ว เย้ โอเค เดี๋ยวหาอีกสักอันแล้วกัน อันนี้คือ magnetite ตรงนี้มีไม้น้ำพอดีเลย เดี๋ยวลงไปอีกสักรอบแล้วกันนะ รู้สึกว่าลงมาข้างล่างแล้วรู้สึกกระตุกกระตุกยังไงก็ไม่แน่ใจนะ มันไม่น่าจะเป็นเพราะคอมผม มันน่าจะเป็นที่ตัวเกม นี่ไง Sulfur โอเค ได้มาแล้ว อ้าว ชิปหายแล้วไง ชิปหายแล้วไง เครื่องยนต์แบตเตอรี่หมด เดี๋ยวต้องชาร์จแบตเตอรี่ก่อน ฟืด โอเค นี่บอ เจอแล้ว โอเค แจม อันนี้อันบอ เจอแล้ว อันนี้อันบอ อ้าว 3 อันเลย แจมแมว เรามีซื้อก่อน ซื้อก่อน ฟืด ไปครับ ผมว่าเราต้องขึ้นน้ำแล้วแหละ จุดนี้ เราได้ครบทุกอย่างแล้วที่ต้องการนะวันนี้ เดี๋ยวเราลองขึ้นด้วยถุงลมนิรภัยของเรา มันจะเร็วขึ้นหรือเปล่า มันก็เร็วอยู่นะ แต่มันก็ไม่ได้ต่างกับ <laughs> ไอ้เครื่องไอพ่นของเราเท่าไหร่ ขึ้นมาผิวน้ำแล้ว เย่ โอเค ได้ของมาครบแล้วที่ต้องการนะ มี diamond 3 อันนะครับ แล้วก็ Sulfur นะ ทีนี้เราก็น่าจะ craft ในส่วนของ laser cutter ได้แล้วครับ แล้วก็อานิสงส์ที่เราเก็บ Sulfur มาเกินนะครับ เราก็น่าจะ craft repair tool ได้ด้วยนะ ทีนี้ตอนนี้เราเริ่มหิวข้าวแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะครับ ไทเทเนียมที่บ้านเรามีเยอะครับ ไป กลับบ้านกันดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาใช้อุปกรณ์อะไรให้ดูนะครับ เพราะว่าผมมีไอ้ grav trap นะครับ ที่มันเป็นเหมือนแบบไอ้ก้อนแรงดึงดูดนะครับ ที่ทำให้ปลาเนี่ยมันมาโดนดูด ทำให้เราเก็บปลาได้ง่ายนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราลองใช้ดูสิ ตั้งแต่มียังแทบไม่ได้ใช้เลยเว้ย อ่ะ มันเป็นก้อนแรงดึงดูด เอาไว้ตรงนี้เลย ปื๊ด แล้วก็ปล่อยไว้แล้วมันก็จะดึงปลาแถวๆนี้เข้ามาเนี่ยปรื๊ดปรื๊ดปรื๊ดที่จริงเราก็ปล่อยไว้หน้าบ้านเราเลยก็ได้นะเราก็จะเก็บง่ายนะ <laughs> อ่ะเก็บอีกตัวไปเดี๋ยวเราไปทำอาหารกินกันแล้วเราก็ปล่อยไอ้นี่ไว้หน้าบ้านเป็นกับดัก <laughs> ถ้าเกิดปลามาหน้าบ้านเราจะได้เก็บกินได้อย่างสบายๆนะครับ โอเคกินข้าวแล้วเรียบร้อยทีนี้เราจะมา craft ในส่วนของ laser cutter กับ repair tool กันนะครับไอ้เครื่องอุปกรณ์ซ่อมแซมตรงนี้นะครับ laser cutter เนี่ยขาดไทเทเนียมนะครับไทเทเนียมเรามีเรียกว่าโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเรียกว่าบ้านเราเป็นเหมือนเหมืองแร่ไทเทเนียมเลยนะครับ <laughs> มาเดี๋ยวเรา craft laser cutter ก่อนนะ อยู่ไหนเอ่ย ฟืบ เรียบร้อย <laughs> ผมรู้สึกว่าไอ้เครื่องแรงดึงดูดนี่มันก็ทำงานดีเหมือนกันนะมันก็ดูดทั้งวันทั้งคืนนะ <laughs> แต่มันจะเป็นการทรมานปลาเกินไปวะเนี่ยอ๋อมันเป็นอุปกรณ์เอาไว้แบบ ตัดหรือว่าแบบเจาะไอ้พวก standard titanium door เลยครับ แสดงว่ามันเอาไว้แบบเจาะประตูอ่ะพูดง่ายๆใช่ไหมเอาไว้ผ่าประตู แล้วมันจะผ่าประตูทำไมอ่ะสงสัยอาจจะมีของบางอย่างที่มันอยู่ใน shelter อะไรอย่างนี้หรือเปล่าที่เราอาจจะต้องเข้าไป loot แล้วมันอาจจะต้องอาศัย laser cutter ในการเจาะผ่านประตู เนี่ยอย่างเช่นประตูอย่างนี้หรือเปล่าแต่ประตูบ้านเรามันคงทำไม่ได้นะเอาไว้เจาะพวก titanium door เนี่ยครับ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแหละแต่ทีนี้เราก็ไม่น่าจะได้ใช้นะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เจอของอะไรที่จะต้องการการเจาะนะครับผม เดี๋ยวเราจะ craft อีกอันหนึ่งเนี่ยเป็น repair tool นะครับ อ่ะ craft มาเลย วันนี้ craft 2อันเลยดูซิว่ามันใช้ซ่อมแซมอะไรได้บ้างครับ มันน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ซ่อมแซมของของเราแน่เลยอะไรสักอย่างนะครับแต่ดูลักษณะตอนนี้เนี่ย เราก็คงจะยังไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับก็ฉะนั้นเราก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปหาไอ้นี่ครบนะ ให้ครบ50อันนะครับเนี่ย เรียกว่าแถวๆที่เราไปฟาร์มซัลเฟอร์เนี่ยมันมีไอเนี่ยเยอะมากนะครับ เราน่าจะสแกนให้ครบ50อันได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมน่าจะได้ประมาณ 11/50 แล้ว <laughs> ไม่ได้มีความเยอะนะฮะแต่หมายถึงว่าเราได้11แล้วนะครับ แล้วก็เหลืออีกตั้งเยอะตั้งแยะกว่าจะครบ50นะครับแต่ก็มันก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะแล้วเราต้องหาวิธีปลดล็อกมันได้นะสักวันหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนนะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมเฮ้ยทำไมไอ้ grape trap นี่มันไม่ดูด เรียกว่ากลุ่มนี้มาทั้งกลุ่มแล้วเราจะได้กินแบบทั้งปีทั้งชาตินะ <laughs> ก็สำหรับใครที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเจอกันในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ บาย